ศักดิ์คือขยันแท้ มาฮอดอัน
เอาเรื่องบ้านนี่
มาฮอดจอดรถปึ๊บก็กวดอะคือดูคือขยันแท้
เนาะโอ้ยเศร้าวันกัน
ฮะ กวดก็ไปกับมานั่นปูว่ากวดก็ไปกับมาแล้วบ่เปลี่ยน
จังซั่นละเนาะ กวดบ่กวดก็ไปก็มาสิกวดไปใส่กัน
ให้ถามนะ อัน35หรือ53
53
กลับบ่นี่
บ่กลับ
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
ตรงตรงตรง
กลับไปเลย
ตรงตรงห้ามกลับบ่
ห้ามกลับกลับถือว่าผิด
อันนี้ให้กลับไปซื้ออีกบ่
กลับบ่กลับไปซื้อก็ซื้ออยู่นี่แล้วมันก็ได้คือเก่าซื้ออยู่นี่
นั่น คือมั่นใจคักแท้เลขบ่ให้กลับ
เอาเลขเฮ็ดก็บ่ได้มันละก็เลขเฮ็ดเลขเฮ็ด ก็เลขเฮ็ดเนาะ
เลขเฮ็ด บ่คือมั่นใจแห้งแท้ บ่ให้กลับบัดนี้แหม่
บ่มั่นใจสิกล้าทุ่มบ่
ทุ่มจักบาท
20 บาท20 บาท
ทุ่ม20 บาท
อีหลีนี่นี่เด็ดมัน
เอาอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยอีหลีเนาะ
บ่ได้เฮ็ดตัวกับเอฟบ่ได้ตัวพี่น้องเฮาตัว
บ่เลย ไอ้หยังตัวก็ ที่ผู้มาเอาของเฮาดอกตัวก็ได้ ตัวของไผตัวไผ
คันว่าตัวก็
ของหมด
อย่างวันลิขสิทธิ์ได้ดิ
บ่ได้สงวนนั่นบ่
สงวนอยู่แล้ว
บ้านเฒ่ามาเราก็ให้บ้าวเฒ่าไปแม่หมูมากให้แม่หมูไปพ่อเพชรมากให้พ่อเพชรไป บ่ได้สงวนลิขสิทธิ์ผู้ใดเด้ บ่ได้ห้ามผู้ใด
แม่เพิ่นถามหยังพุ่น
เฮ็ดรอดสิออมก็ออมรอดมาให้หรอก
ได้หยังพอสักได้บางมาบ่ อันก็มีบ่พอสักบางยามนี่
โอ้ยมีหายากเว้ย
บ่มีเห็นบ่
มันตะกี้น้ำวัวพื้นน้ำมูนี่มันก็มีเหี่ยวนี่เอ้ย
บ่มีเห็นบ่
บ่มีแล้วมีอยู่วัดนั่นปูน่ะก็จักสิยั่งบ่บูนี่ ออกไปทางนอก เขากันก็มีก็อยู่บาดนี้ก็มันสิยั่ง
บ่ย่างแล้วบ่มีแนวกินเนาะ
มันก็ออกไปหาทางนอกบาดมีอยู่บ่พื้นแนวกินมันบ่ฮู้จักดอกกัน ว่าไผคนสิฆ่ามันว่าพื้นบางนั่นขามมักแก่นี่ แล่นหมู่น่ะก็มาได้อยู่นี่
อยู่คนบ่ไหว
สู่คนบ่ไหวดอกซ้ำหมู่นี่ออกไปทางนอกนอกเขาก็กินแล้ว
โอ้ยไม่ปวดมากเที่ยว
โอ้ โอ้
แล่นแห่งซ้ำพี่
โอ้แล่นก็เอามาปล่อย
โอ้พวกคู่ลี่ตะกี้ออกมาปล่อยดิ
โอ้ย มันบ่อยู่แล้วเนาะ
บาดนี้เขา ไปอ้อมแจงใส่น้ำมันสมมาเบิดแล้วเบิดแล้วว่าซั่น <laughs> แล้วว่ามันก็แม่นดีหลีงวดนั่น
อ๋อ
โอ้ยเอ็ดเลดอยู่ซุ่มกินขอจะเห็นเด้อซุ่มมันน่ะ เรียบร้อยเลย
ว่ามันสิย่างของจานเรียนมันมีไม้โกนโต้มันอยู่หั่น
มันยังอยู่บ่อยู่นี่
ย่างแล่นลงหากินหมด
มันแม่นบ่
จัดลายบันไดภาษา53
โอ้ย20 บาท
โอ้ย
ซื้อซ้ำนั่นแล้วลงทุน300ก็เส้นพร้อมงวดนี่300
ลอตเตอรี่บ่ได้
บ่ลอตเตอรี่บ่ค่อยเอาดอก มันถือสองโตมันก็บ่ได้ มันถือบน
มื้อนี้ก็บ่มีมาซ้ำลอตเตอรี่
บ่แล้ว
มื้อนี้บ่มาเลย
เขาส่งบ่แล้ว
บ่ส่งเด้อผู้เลาะก็รออยู่เด้อนี่ช่วงนี้ผู้เลาะก็ลังรออยู่เด้ ลอตเตอรี่
เอาไว้จักบาทแล้วเจ้า
เอาตัวใด
53
กระท้อให้เบิ่งนั่นล่ะ
โอ้50อยู่ใครอยู่โอ้200บ่
บ่ ล่างนี่พ่อซักมันตัวใด แต่ว่าบนนี่ที่แน่ๆคือ53แล้วล่ะนี่
อ่า
นี่พ่อซักฟันธงให้โค้งสุดท้ายเม็ดเดียวอยากได้เม็ดเดียว
นั่นละเม็ดเดียว
อยากได้เม็ดเดียวก็จัดให้แม่นบ่
53 51อ่ะเด้
53นี่อันนี้คือบนเนาะพ่อซักบน
แมนแมน <coughs> ล่างก็บ่มั่นใจดอก
จัดให้ตัวเดียว
<coughs> ล่างก็บ่มั่นใจดอกล่าง
โอ้เอาคือว่าบ่มั่นใจ
มั่นใจแล้วคันมันออกมันก็ออกกัน15 15 16เท่านั้นล่ะ17ก็
หนึ่ง
นี่ในหนังสือเขาตัดแล้วเนาะ7
เอาเจ็ดคือตัด
เอา7อันในหนังสือเจ้าเนี่ยมันดับ7
เออแม่นอยู่
แต่มันก็มันก็มี
บ่มันดับเจ็ดล่าง
เยอะ เอาก็ล่างตัวนั้น
เออล่างหั่นล่ะ
4บน
เออบนดับสี่
6 4 4 6เป็นเลขอันเลย
แต่ก็6446เป็นเลขกันเลขอัน
เฮ้ โอ้ยบนหรือล่าง
6446
บนก็มีนั่นแต่ว่าตัดแล้ว6
แต่ว่าบนพ่อซักบัดตัดสองตัดหก
ตัดหลักสิบเนาะ 2 1 2 6 7ตัดหลักสิบ
อืม
งวดก้อนก็7ก็ตัดหลักสิบมันก็ไปออกหน่วยเด็ก
อันงวดนี้สองกับหกพ่อซักตัดอัน10หน่วยนี่
อันนี้10อันนั้น10อันนั้นหน่วย
ว่าตัดหลักสิบ
อันสองตัดหลักสิบหกตัดหน่วย
อืม
พอพื้นหกนี่ขาดแล้วละทั้ง10ทั้งหน่วยนั่น
อืมพ่อซักคือว่าตัดหกเนาะบัดเนาะ
ขาดเลยหก ทั้ง10ทั้งหน่วยรถ
อันนี้คือชุดเต็มเนาะพ่อศักดิ์เนาะ
หนึ่ง สุดเต็มนี่10 หน่วยของเขานี่เด้สุดเต็ม
อันนี้คือชุดเต็ม
มันที่ได้ยี
บ่นี่เดี๋ยวพ่อศักดิ์จับให้นี่
แมนแมน แต่ว่า
01 03 14
มันจะได้25ตัวเนี่ยมันเขาสูงวด
มี14กับ43ก็ตัด
43ก็ตัด
ก็51 53 81 83 83นี่ก็เลขดังแต่พ่อศักดิ์มีขีดเดียวนึงนี่
83ก็ขั้นมันนั่นก็ตัดสูตรนั่นเด้ สูตรอัน
เลขมันดังบ่ได้เอามา
มันก็เจอได้อยู่ แต่ว่ามันบ่ค่อยอยู่ดอก
ส่วนล่างกับ11 12 15 16 17
มันออกมาก็ได้เบิ้ลละซุ่มมันใส่แล้วตัวละ20 บาท
ใส่แล้วตัวละ20 บาท
ใส่สามตัว เท่านั้นล่ะ
พี่น้องเขาแคปหน้าจอได้ครับเด้อมักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งของพ่อศักดิ์
แล้วทุ่มแล้ว
แต่มาเน้นในโค้งสุดท้ายบนนี่คือเม็ดเดียว FC อยากได้เม็ดเดียวพ่อศักดิ์ก็จัดให้
จัดให้เลยเม็ดเดียว
เม็ดเดียวโคโลสำหรับผู้ทุนหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็กลับตัวนำแน่แต่พ่อศักดิ์ว่าบ่กลับ
ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับ
พ่อศักดิ์ว่าบ่กลับเฮากลับตัวนำ ก็
ห้าไม่มี ห้าไม่มีอยู่หน่วย มีแต่สามสามไม่มีหลักสิบ กลับบ่ได้กลับบ่ได้บ่ได้
กลับบ่ได้คือมั่นใจคักเลยเนาะ
เฮ้ยไปกลับมันหยัง กลับก็ถือว่าผิดก็ยังว่าอยู่
เดี๋ยวให้ถามแหน่บัดค่างวดอัน งวด97นั่นพ่อศักดิ์คือให้79มันออก97นั่นเด้ของพ่อศักดิ์เป็น 79 เด้
แม่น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 งวดก็งวดอยู่นี่เนาะนี่เนาะ
แม่น
ก้อนงวดนี่แม่นนั่นละครับแต่ว่าล่างมันก็เต็มเต็มเรียบร้อยนี่91
เออ91เข้าเต็มอยู่ 91มันเข้าตรงอยู่
ล่าง ก็สูตรนี่แล้วนี่แต่ว่าเลขบนมันเข้าล่าง
แต่ว่าบน แต่ว่าบนพ่อศักดิ์ให้7ให้79เด้เรียกออก 97
ก็นั่นละนั่นละนั่นละงวดมันกลับ
เนี่ย
นี่ละยังจื้อได้อยู่นี่
อันนี้ก็กลับไว้แน่นี่
บ่บ่
โอ้ย
หัวก็กลับอยู่นี่ อันนี้เขาอันนี้ที่มันกลับบ่กลับไม่ต้องกลับกลับถือว่าผิด
แต่ว่าล่างพ่อศักดิ์แม่นดิ63ก็ตรง63ก็ตรงๆแม่นบ่91ก็ตรงๆแม่นบ่
แม่น ยังจื้อได้อยู่งวดนั้น034363มันเขาเลขรถ
อืม
บาทมันออก51บ่อน
มันออก51กับอัน63 งวดนั้น
เลขรถ
อันนั้นเข้าตรงอยู่หั่นเข้าตรงทั้งหมดทั้งล่างอยู่หั่น แต่ว่างวดอัน
มันมากลับ
97 อันบ่ตรงเด้มันเข้าตกกลับเด้
เขาตัวกลับนั่นละ
ของพ่อศักดิ์มันเป็น79
เขาตัวกลับงวดเดียวละอัน35งวด เขากลับงวดเดียว แต่ว่าล่างบ่ผิดงวดมันกลับน่ะมันสิเขาเทิงล่างล่างเนี่ยบ่ผิดเลย แต่ว่าเลขบนถือว่าผิดแล้วล่ะน่ะ งวดนี้ก็เลี่ยงแล้วนี่งวดนี้งวดนี้ พญาโลด
โอ้มั่นใจคักอันเนี้ยมื้อแลงนี่4 โมง ไผสิเป็นหมู่เป็นจ่า <laughs> ไผเป็นหมู่เป็นจ่า
มันเคยอยู่ได้เคยบอกอยู่ได้ตัวเดียว
อันบอกงวดอันงวด75แต่ปีกายนี่บ่75 57ปีกายนี่บอกตัวเดียวก็จังซี่แล้วนี่ก็จังซี่แล้วนี่
ก็นั่นแล้ว
ก็จังซี่แล้วนี่บอกตัวเดียว
อัน ปีหนึ่งไปทอดเทียนมันผู้ พาหลายๆ พ่อซักเขามาพี่ว่าซั่น ก็เลยไปปล่อยอันสองตัวงวดนั้น14กับ19อาจารย์เฮิมได้ยินบาดอู้ยไปบอกให้เจ้าอีหยังว่าซั่นหนึ่งดับว่าซั่นมาไล่เบิ่งสูตรมันว่าซั่นดับ10งวดงวดนี้งวดที่11บ่อยู่อาจารย์เด่นเป็นเด่นหนึ่งว่าซั่นดอกอย่าไปเล่นอย่าไปเล่นว่าซั่น
อืม
พระซุมมันปูซุมมันได้ยินบาดบ่เล่นอีหลี
อืม บัดออกมาได้บัดนี้
<laughs> บาดออกมา19 ว่าเนี่ย
อืม
งวดสองตัวเท่านั้น
อ่ะขอบคุณนะ
14 กับ19
ขอบคุณหลายๆพ่อศักดิ์ให้พี่น้องเฮาสุขๆกันหมันใส่ ปีใหม่นี่เนาะพ่อศักดิ์เนาะมัน
เจ้าเจ้าจมง่วมเงี้ยมบาดโอ
อ่ะอ้ย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ยอาจารย์เฮือมแมวนะ